ซึซึกิชิโร่พ่อของโซโนโกะปัจจุบันอายุ 51 ปีเป็นประธานกลุ่มบริษัทซึซึกิ ซึซึกิโทโมโกะแม่ของโซโนโกะสูง 165 เซนติเมตรหนัก 41.5 กิโลกรัม ซึซึกิอายาโกะพี่สาวของโซโนโกะสูง 164 เซนติเมตรหนัก 48.5 กิโลกรัม ซึซึกิโซโนโกะลูกสาวคนที่สองของซึซึกิชิโร่และโทโมโกะเป็นเพื่อนรักของรันโซโนโกะเป็นคนที่มีความมั่นใจสูงเป็นคนสบายสบายง่ายๆเธอชอบผู้ชายหล่อๆและเป็นคนที่มีความพยายามในการหาแฟนสูง แต่ในที่สุดเธอก็ได้พบกับเคียวโคกุ มาโคโตะภาคมังงะเล่มที่ 22 ภาคอนิเมะตอนที่ 153 ถึง 154 โซโนโกะชอบถึงขนาดลงทุนเปลี่ยนมือถือใหม่ซึซึกิ จิโรคิจิญาติของโซโนโกะปรากฏตัวในเล่ม 44 หรือจากตอนที่ 356 คว้ารางวัลมาแล้วหลายอย่างจึงทำให้เขามีความแค้นกับจอมโจรคิดที่ทำให้ความดังของเขาลดลงเพราะข่าวที่ลงในหนังสือพิมพ์จะลงพาดหัวข่าวใหญ่เกี่ยวกับจอมโจรคิดทำให้ข่าวของเขาไปอยู่หน้าที่สองแทน